สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่part ที่ 3 แล้วนะคะ Speaking and Writing นะคะ ซึ่งใน part นี้นะคะเราก็จะได้นำเอาความรู้ที่เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ Future Tense มาเรียนแล้วก็มาฝึกที่จะฝึกพูดนะคะอ่ะแล้วก็มีเรื่องที่เราจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของ sequence signal words ก็คือเรื่องของคำที่ใช้สำหรับในการพูดตามลำดับขั้นตามขั้นตอนต่างๆนะคะ ก็จะสอดแทรกตรงนี้ไปด้วยนะคะอ่ะมาถึงเรื่องของ future tense ก่อนประโยคที่เราเรียนรู้ไปในคราวที่แล้วเกี่ยวกับโครงสร้างวันนี้เราจะได้นำมาปฏิบัตินะคะ อันนี้อยู่ในหนังสือเรียนนะคะลูกอ่ะตรงฝั่งนี้นะคะ ข้อที่ 3 นะคะ เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปแบบประโยคนี้แล้วก็ฝึกพูดนะคะ Talk with a partner จริงๆเราคือถ้าเราเรียนในห้องเรียนเนี่ยคือเราต้องจับคู่กับเพื่อนเหมือนที่คุณครูจับคู่ให้นักเรียนอ่ะแต่เนื่องด้วยสถานการณ์เช่นนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนฝึกพูดด้วยการทำวิดีโอตัดต่อค่ะแล้วพูดกับตัวเองเหมือนเดิมค่ะ เหมือนคราวที่แล้วที่คุณครูพาทำไป ใครจะฝึกผ่าน TikTok ก็ได้ หรือใครจะฝึกผ่านแอปไหนๆก็ได้นะคะ ฝึกทำโดยการใช้รูปแบบประโยคนี้นะคะ นักเรียนสามารถเปลี่ยนได้นะคะ คุณครูไม่ห้ามนะคะ แต่ขอให้คงรูปแบบตัวสีดำๆตรงนี้ค่ะลูกคงตัวนี้ไว้นะคะ ส่วนด้านหลังนี้นักเรียนสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่างประโยคที่1นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันว่าออกเสียงยังไง What will you do? What will you do next weekend? ตรงนี้นะคะตัวสีฟ้าๆนี่เป็นเวลาที่อยู่ในอนาคตเวลาในอนาคต นักเรียนสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ที่อยู่ในอนาคตนะคะ Next weekend คือสัปดาห์หน้านักเรียนสามารถเปลี่ยนเป็นคำว่า tomorrow ก็ได้อะไรที่เป็นเวลาเกี่ยวกับในอนาคตนะคะ tomorrow tonight ก็ได้นะคะ หรืออะไรอีก next อะไรคะ next month ก็ได้ใช่ไหมคะ อะไรที่เป็นเวลาในอนาคตนักเรียนสามารถเปลี่ยนได้นะคะอ่ะอันที่2คือประโยคการตอบรับค่ะ อันนี้เป็นประโยคที่เหมือน A กับ B คุยกันแล้วกันA บอกว่า What will you do next weekend? What will you do next weekend? B ตอบว่า I might คำว่า might ตัวนี้อันนี้คือมาใช้ในรูปแบบของการคาดการณ์ฉันอาจจะนั่นเองนะคะ ก็ส่วนมากจะใช้กับ tense ของ future ได้เช่นกันนะคะ เวลาตอบนะคะ เพราะว่าเราอยากอย่างที่เราเรียนรู้กันไปแล้วก็คือว่าคำว่า will นี่คือเป็นการวางแผนในอนาคต เพราะฉะนั้นผู้ตอบก็จะใช้ความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้น การตอบที่สามารถเป็นไปได้ หรือคำพูดที่จะเอามาพูดบอกว่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้นได้ก็คือการใช้คำว่า might นะคะmight ตัวนี้นะคะอาจจะนะคะ I might go camping with my friends ก็คือ I might go camping with my friends นักเรียนสังเกตนะคะ ลูกหลัง might นะคะ ใช้เหมือน will เลยค่ะหลัง might ก็เป็น verb ช่องที่1นะคะ ตามด้วยตัวที่เป็นส่วนขยายนะคะ ส่วนขยายหรือที่นี้อาจจะเป็นเรื่องของ สถานที่หรือจะเป็นกรรมก็ได้นะคะ อย่างอันนี้บอกว่าฉันอาจไปแคมปิ้งไปตั้งแคมป์ with my friends with my friends กับเพื่อนของฉัน นักเรียนสามารถเปลี่ยนประโยคนี้ได้ค่ะอ่ะ อีกรอบหนึ่งสำหรับประโยคที่หนึ่งนะคะ What will you do next weekend? B ตอบว่า I might go camping with my friends อ่ะเดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างวิดีโอให้นักเรียนดูนะคะ เดี๋ยวกลับมาศึกษาตัว part นี้ต่อนะคะ
What will you do next weekend? I might go camping with my friends.
มาต่อที่ part ที่ 2 ค่ะ part ที่ 2 ประโยคที่ 2 นะคะ ที่เขาถามกันก็คืออะไร What will you write about your research paper? What will you write about your research paper? อ่ะคุณจะอะไร What will you write ตัวนี้ก็คือ write แปลว่าเขียนอะไร เขียนเกี่ยวกับอะไรใน research งานที่ศึกษาค้นคว้าของคุณ อย่างนี้นะคะ คนนี้ตอบว่า I'm not sure. I'm not sure ฉันไม่แน่ใจเลย I could write about the Aztec Empire อ่ะ I'm not sure คือฉันไม่มั่นใจ ฉันอาจจะ I could คำว่า could ตัวนี้ก็มีความหมายว่าอาจจะเหมือนกันนะคะ มีความเป็นไปได้เกิดขึ้น ฉันก็อาจจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องของอาณาจักรของ Aztec ก็ได้ or I could write about the Maya Empire หรือเขียนเกี่ยวกับอาณาจักรของมายานั่นเองนะคะอ่ะอันนี้คือนักเรียนก็สามารถที่จะเอาไปปรับเปลี่ยนเองได้นะคะ ใช้คำกริยาที่เป็นคำว่า write ก็ได้นะคะลูก ทีนี้นะคะ คุณครูมีตัวอย่างวิดีโอที่คุณครูทำไว้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลย
What will you write about for your research paper? I'm not sure. I could write about the Aztec Empire, or I could write about the Mayan Empire.
ต่อมาค่ะ เป็นยังอยู่ในรูปประโยคที่เราจะต้องนำไปฝึกนะคะ รูปประโยคที่ 3 ค่ะ รูปประโยคที่ 3 นะคะ What will you think? What do you think? คุณคิดยังไง What do you think smartphone will be like in the future? นักเรียนสังเกตนะคะ รูปแบบประโยคนี้ตัวสีดำๆนี้เราเก็บไว้หมดนะคะ เราจะเปลี่ยนเฉพาะอะไรคะลูก เราจะเปลี่ยนเฉพาะคำที่เป็นสีฟ้าๆนั่นเองนะคะ เขาถามว่า What do you think ก็คือการถามเกี่ยวกับเรื่องของความคิดนะคะ ความนึกคิดว่า คุณคิดว่า ในอนาคตนะ in the future smartphone will be like จะเป็นยังไงกับสมาร์ทโฟน จะเกิดอะไรขึ้นกับสมาร์ทโฟนนั่นเองนะคะ คนนี้ตอบว่า I think smartphone will probably get thinner and faster. I think smartphone will probably get thinner and faster. คนนี้ตอบว่ายังไงเขาตอบว่า ฉันคิดว่าสมาร์ทโฟนนะก็จะ probably อาจจะคำว่า probably นะคะ probably ตัวนี้ค่ะ will probably ก็คืออาจจะยังไงคะอาจจะเป็นอย่างนี้get ยังไงคะ get thinner thinner คือมันบางแล้วก็มันเป็นอะไรคะ มัน faster คือมันยังไงคะ มันเร็วขึ้นนั่นเองนะคะคุณครูมีตัวอย่างประโยคด้วยนะ ไปดูกันเลยค่ะ
What do you think smartphones will be like in the future? I think smartphone will probably get thinner and faster. What do you think will change about computers in the future? Perhaps computer will become powerful and smaller.
ต่อมาค่ะ ประโยคที่ 4 นะคะ ที่นักเรียนต้องนำไปฝึกด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะลูกตัวนี้ก็คือถามเหมือนกันถามเกี่ยวกับเรื่องของความคิดนะคะ ความคิดความรู้สึกคุณคิดยังไงนะคะ เหมือนกันค่ะคำถามขึ้นว่า What do you think will change about สังเกตตัวดำๆนี้คงไว้นะคะ What do you think will change about แปลว่าคุณคิดว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง about เกี่ยวกับ computer in the future เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ในอนาคตไหมต่อมาค่ะ คุณก็ใช้ว่า perhaps แปลว่าบางทีการใช้นี้คือบางทีนะคะ ถ้าเราไม่ใช้คำว่า might หรือ could เราก็สามารถใช้คำที่เป็น adjective ตัวนี้มาไว้ในประโยคก็ได้ แล้วก็ใช้ในรูปแบบของอะไรคะ ใช้รูปแบบของ future นั่นเอง เขาบอกว่า perhaps computers will become more powerful and smaller บอกว่าอะไรคะ บางทีนะคอมพิวเตอร์จะ become ก็จะกลายเป็นอะไรที่มันเป็น more powerful คือมันจะมีอะไรคะ มีแบบ มีอิทธิพลอย่างมาก แล้วก็มันเป็นนะคะโอ้ powerful ตัวนี้ก็หมายถึงเรื่องของแบบมันแรงนะคะ มีความแรงแล้วมีความ smaller แล้วก็มีแบบประสิทธิภาพสูงอย่างนี้ก็ได้นะคะ ในความหมายของเขานะคะอ่ะทีนี้นะคะ ต่อไปก็คือเรื่องของงานที่นักเรียนต้องนำไปฝึกจ้า งานนักเรียนมีอยู่ว่าครูจะให้นะคะ ครูจะให้นักเรียนนะคะ ฝึกพูดนะคะ ด้วยการทำ1วิดีโอนะคะทำ1วิดีโอ แต่ว่าให้เอาอะไรคะลูก ให้เลือกเอาประโยคที่มีประโยคที่ 1 2เดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ ย้อนกลับไปนะคะ ย้อนกลับไปที่ตัวประโยคที่คุณครูยกตัวอย่างตะกี้นะคะ ประโยคที่คุณครูเขียนไว้นะคะ ตัวนี้นะคะ ประโยคนี้ให้นักเรียนฝึกยังไงเอ่ย ประโยคนี้นะคะ ประโยคที่1คือเซตนี้นะคะ ประโยคที่1คือเซตนี้ ประโยคที่2คือเซตนี้ ใน 1-2 เซตนี้ให้เลือกมา1ชิ้น เลือกมา1ชิ้น เลือกมา1ชิ้น 1เซตนะคะ เขาเรียกว่าต้อง1เซตสิว่านักเรียนจะเอาเซตไหน เซต1หรือเซต2ให้เอามาทำเป็นวิดีโอ จากนั้นนักเรียนก็อัดต่อเลยค่ะ อัดต่อไปที่คลิป อัดต่อไปที่สถานการณ์อันที่2นะคะ อันที่2คือยังไง อันที่2นะคะ อันที่2คือตัวนี้นะคะ ตัวที่2คือตัวนี้ เซตที่2 ชุดที่2นะคะ ก็คือตัวนี้คือ ที่เป็นเซตที่3และเซตที่4 ใน3กับ4นักเรียนก็เลือกเอามา1เซตว่านักเรียนจะเอาชุดไหนชุดประโยคถามตอบอันนี้หรือชุดประโยคถามตอบอันนี้เขาเรียกว่าชุด3กับชุด4นักเรียนก็ทำต่อเนื่องกันเลยค่ะลูก ให้มันต่อกันเลยให้แล้วก็ส่งครั้งเดียวนะคะ ส่งครั้งเดียวครูว่ามันน่าจะไม่ยาวเท่าไหร่เพราะว่า แค่ ถามตอบเนี่ย ถามตอบธรรมดาอย่างเงี้ยก็ประมาณ ไม่ถึง1นาทีนะคะ ไม่ถึง1นาทีแล้วก็มาต่ออีกประโยคนึงได้เลยนะคะ โอเคนะลูกเนาะถือว่าเป็นงานสำหรับในการ practice วันนี้นะคะ เพราะว่าอันแรกนี้เป็นการถามเกี่ยวกับการวางแผนในอนาคต อันที่2จะเป็นถามเกี่ยวกับ what do you think ก็คือคุณคิดว่ายังไงนะคะ โอเค สรุปว่าวันนี้เรามีงานตัวนี้นะคะ แล้วต่อมานะคะ ต่อมาเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ writing นิดนึงนะคะ writing ที่คุณครูจะมาให้นักเรียนเขียนนะคะ ให้นักเรียนเรียนรู้ก็คือเรื่องของการใช้ sequence signal words นะคะ sequence signal words ก็คืออะไร ก็คือคำที่เป็น sequence ก็คือคำที่เป็นยังไงคะลูก คำที่เป็นแบบไหนเอ่ย sequence ก็คือคำที่มันแสดงถึงความเป็นอะไรคะ ลำดับขั้นตอนค่ะ sequence ลำดับขั้นตอน อย่างเช่นเวลาที่เราจะทำประดิษฐ์อะไรสักอย่างหนึ่งเราทำอาหารใช่ไหมคะ เราก็จะบอกว่าขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3อย่างนี้นะคะ ในภาษาอังกฤษก็มีเช่นเดียวกันนะคะ เขาเรียกว่า sequence words sequence words ก็คือ อย่างขั้นตอนที่1ก็คือคำว่า first ลำดับเขาจะไม่เรียกว่า one two three นะคะ เขาจะเป็นลักษณะ first ลำดับที่1 second Second ลำดับที่ 2 third คือลำดับที่ 3 นี่นะคะ อย่างตัวอย่างค่ะ example sentences ก็คือยกตัวอย่างนะคะ First อันดับแรก I had an iPhone. Second, I bought a Samsung. Third, I got an LG. อันนี้เขาบอกว่า first ฉันมี iPhone อันที่ 2 ฉันมีอะไรคะ ฉันมี Samsung อันที่ 3 แล้วฉันก็มี LG แสดงว่าอันนี้แค่บอกลำดับขั้นลำดับเฉยๆว่าเขามีอะไรก่อนหลังนี่นะคะ Then หลังจากนั้น then แปลว่าหลังจากนั้นยกตัวอย่างนะคะ I bought a computer. Then I start playing computer games. ฉันซื้อคอมพิวเตอร์ then แล้วหรือว่าหลังจากนั้นนะคะคำว่าแล้วก็ได้อะแล้ว I start แล้วฉันก็ยังไงคะ เริ่มที่จะเล่นคอมพิวเตอร์เกมคำต่อมาคำว่า before before แปลว่าก่อนจะ then แปลว่าแล้ว แล้วหรือหลังจากนะคะ หลังจากนั้น before ก่อนจะ You need access the folder before you can download the files แปลว่าคุณสามารถที่จะเข้าไปยัง access ก็คือเข้าไปในโฟลเดอร์ก็คือในอะไรคะโฟลเดอร์งานของเราที่เก็บก่อนที่คุณจะดาวน์โหลดไฟล์ก่อนที่เราจะดาวน์โหลดข้อมูลนั่นเองนะคะ After แปลว่า หลังจาก หลังจาก You can download the file คุณสามารถดาวน์โหลดไฟล์หลังจาก after after you get access to the folder ก็คือหลังจากที่คุณเข้าไปที่โฟลเดอร์แล้วนั่นเองนะคะ Last แปลว่า สุดท้าย สุดท้าย The last thing คำว่า last เนี้ยเขาเอามาขยายเป็นลักษณะตรงนี้นะคะลูก เป็น adj the last thing ว่าสิ่งสุดท้าย The last thing สิ่งสุดท้าย you should do is สิ่งที่คุณทำสิ่งสุดท้ายที่คุณควรทำ is press and red button, press that red button ก็คือสิ่งสุดท้ายที่คุณควรจะทำคือ press ก็คือกด that red button ก็คือกดปุ่มสีแดงนั่นนะคะ อันนี้คือคำ sequence words ก็คือคำที่แสดงลำดับขั้นตอนนะคะอ่ะย้อนนิดนึง first ลำดับแรก second ลำดับที่ 2 third ลำดับที่ 3 อันนี้ก็เหมือนใช้เวลาลำดับแข่งขันก็ใช้แบบนี้เหมือนกัน first, second, third นะคะ ต่อมาคำว่า then แปลว่าแล้วหรือหลังจากนั้น before ก่อนจะ after หลังจาก last แปลว่าสุดท้ายนะคะอ่ะทีนี้นะคะ ต่อมาอันนี้ข้ามไปก่อนนะคะ listening นะคะ ต่อมา นักเรียนอันนี้เป็นหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ตัวที่เราเรียนรู้ตะกี้อยู่ในหนังสือเรียนนะคะ ทีนี้หนังสือแบบฝึกหัดเราต้องทำยังไงแบบฝึกหัดนะคะ อันนี้อยู่ใน workbook นะคะ นักเรียนเปิดไปที่ workbook นะคะ ใช้ workbook ด้วย workbook ตัวนี้นะคะ อยู่ในหน้าที่ 27 นะคะ อันนี้นักเรียนจับคู่นะคะลูกว่าความ listen then match the sequence signal words ก็คือให้ฟังจริงๆไม่ต้องฟังก็ได้นะคะ หรือฟังก็ได้นะคะอ่ะฟังตัวเทปที่ในหนังสือแบบฝึกหัดที่มันเป็นตัวสแกนบาร์โค้ดนะคะ หนูฟัง track ที่ 4-5 นะคะ มันก็จะบอกเขาก็จะบอกว่า track 4-5 โอเค ก็จะเป็นอยู่ต้องฟังว่าอันไหนเกิดขึ้นก่อนขึ้นหลังนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็น complete conversation by filling the blank with the best response นะคะ อันนี้เขาเป็นอะไร อันนี้คือ response จะอยู่ข้างล่างนะคะ นักเรียนจับคู่นะคะตัวนี้ ส่วนอันนี้คือข้อที่ 3 ข้อที่ 3 คือการใช้ then then แปลว่าแล้วหรือหลังจากนั้น lately แปลว่า lately แปลว่าช่วงนี้ before แปลว่าก่อน first แปลว่าอันดับแรก after คือหลังจากนั้นอ่ะ อันนี้ก็มาเติมลงไปในนี้นะคะ สรุปก็คือว่าวันนี้มีงานวิดีโอนะคะ วิดีโอสั้นๆนะคะ ต่อเนื่องกันนะคะลูก แล้วก็ตัวนี้นะคะที่ทำใน workbook นะคะ เวลาหนูส่งให้หนูส่งวิดีโอ แล้วก็ถ่ายรูปส่งตรงหน้า workbook ด้วยนะคะ คุณครูให้เวลาทำถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ ขอให้ enjoy ในการทำงานนะคะลูกแล้วก็มีวินัยในการทำงานนะคะ อย่าทำงานส่งช้านะคะลูก เดี๋ยวมันไม่เป็นปัจจุบันแล้วมันก็ไปปนกับอันที่ผ่านๆมาด้วยอีกนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็ต้องลงอันใหม่เดี๋ยวหนูก็ต้องจัดการเวลาตัวเองแบบวุ่นวายไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณครูลงคลิปไหนคุณครูให้เวลานักเรียนถึงเที่ยงคืนนี่นักเรียนทำให้เต็มที่นะคะลูก ใช้เวลาให้คุ้มค่ะ โอเค I hope you guys enjoy doing your homework and see you again next video. Bye bye.